สวัสดีครับผมผมนัท isuzu นะครับวันนี้นะผมจะทำการส่งมอบรถคันนี้นะเป็น NLR หนึ่งสามศูนย์ สี่ล้อใหญ่วิ่งไม่ติดเวลาคันนี้จะส่งให้ถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะเพราะลูกค้าทำการสั่งซื้อจากช่องนัท isuzu ช่องนี้เลยหากใครสนใจรถ NLR หนึ่งสามศูนย์ สี่ล้อใหญ่วิ่งไม่ติดเวลารับประกัน ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางสามารถเข้าสู่บริการ isuzu ได้ทั่วประเทศเป็นรถใหม่ป้ายแดงจากทาง isuzu โดยตรงนะเป็นรถที่บรรทุกสินค้าได้ สอง ตันครึ่งเฉพาะสินค้านะหากใครสนใจหรือเล็งๆรถแบบนี้อยู่นะฝากกดติดตามในช่องนัท isuzu ไว้เลยหากท่านไม่กดติดตามอาจจะไม่เจอกันได้เพราะว่าช่อง YouTube จะรันไปเลยนะแต่ถ้าเกิดใครกดติดตามหากท่านพร้อมเมื่อไรอยากได้รถเมื่อไรหรืออยากจะชมรายละเอียดอยู่เรื่อยๆนะก็จะได้เห็นช่องนัท isuzu ตลอดเวลานะครับยูโรสามคันนี้นะครับทำการติดตั้งคอกนะขนาดคอกกำลังสวยเลยเมตรหกสิบเซนนะขนาดความยาวของคอกอยู่ที่สามเมตรสี่สิบความกว้างอยู่ที่เมตรเก้าสิบหากใครชอบรถบรรทุกต้องการบรรทุกสินค้าประมาณ สองจุดห้า ตันคันนี้ตอบโจทย์แน่ๆครับคันนี้ใช้เงินดาวเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน เจ็ดสิบสอง งวดงวดละประมาณ สองหมื่น บาทนะครับรายละเอียดพวกนั้นนะครับหากใครสนใจ add ไลน์ผมมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ แปด หก เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ ผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้เลยนะครับสามารถ add ไลน์ได้เลยนะเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดแล้วก็สเปคของตู้ของคอกของตัวรถให้นะเดี๋ยวเราไปดูรถกันคร่าวๆนะครับก่อนที่จะทำการส่งมอบวันนี้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะเชิญครับสำหรับคันนี้นะเป็นคอกคอกกำลังสวยนะเพราะว่าลูกค้าต้องการเอาไปบรรทุกสินค้าเป็นพวกเหล็กนะรับเหมาก่อสร้างบ้านอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะเลยต้องการรถที่บรรทุกเหล็กได้เป็นเหล็กเส้นเหล็กกลมเหล็กกล่องอะไรก็แล้วแต่นะครับเนี่ยฮะผมเลยทำการติดตั้งเนี่ยนะครับในส่วนของเหล็กคาดตัวนี้นะ โดยปกติแล้วเราจะเป็นเหล็กตัวยูเส้นเล็กๆนะแต่เนี่ยลูกค้าต้องการที่จะพาด ในส่วนของเหล็กได้นะก็เลยติดตั้งเป็นเหล็กแบบนี้ให้ลูกค้าเลยฮะอันนี้ฟรีนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นซื้อกับเซลนัทเนี่ยถ้าต้องการอะไรเพิ่มเติมได้ผมให้ได้ผมให้เลยนะและลูกค้าเพิ่มในส่วนของเดี๋ยวกล้องซูมมาดูใกล้ๆนะครับกันกระแทกนะครับหากใครต้องการคาดแบบนี้นะฮะก็ได้นะเหตุผลที่ต้องการคาดไอตัวซินยางตัวนี้เพราะว่าเวลาพาดเหล็กพาดอะไรต่างๆเหล็กมันจะได้ไม่ไปสีกันครับทำให้เกิดเสียงดังหรือเป็นสนิมนะอันเนี้ยอันนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับมีไฮไลท์พิเศษอีกนะครับเดี๋ยวดูมาดูใกล้ๆนะครับภายในนะ ทำการพ่นกันสนิมสีเทาให้ลูกค้าเลยอันนี้ลูกค้าต้องการแบบนี้เลยผมก็จัดให้เลยนะโดยปกติมันจะเป็นสีขาวนะแต่อันเนี้ยใครต้องการเป็นสีเทาก็จัดสีเทาให้ จะเป็นสีอะไรก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะสีแดงสีขาวสีเขียวสีส้มแล้วแต่ท่านเลยแต่ว่าคันนี้ลูกค้าต้องการให้ไม่สกปรกมากนะครับเลยต้องการเป็นสีเทา เพิ่มเติมมีสองจุดนะครับจริงๆก็ให้ทุกคันแหละหลายๆท่านนะครับเวลาถามผมมาก็จะถามว่าคุณนัทครับมีเหล็กรางรถไฟกันกระบะท้ายไหมฮะมีครับมีทุกคันนะครับเนี่ยฮะ มีทุกคันนะครับสองเส้นนะฮะมีทุกคันเลยนะครับนี่นี่มีทุกคันเลย นะครับ จริงๆแล้วเราให้ทุกคันนะฮะลูกค้าไม่ขอผมก็ให้นะตรงนี้แล้วก็สี สีพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสีโปรหน้าและด้านข้างด้านท้ายนะครับสามารถที่จะแจ้งทำได้นะครับเราจะทำสีอะไรก็ได้แต่ถ้าลูกค้าไม่แจ้งเนี่ยผมจะทำเป็นสีแดงให้นะเป็นสีมาตรฐานเลยแต่ถ้าลูกค้ามองว่าต้องการให้มันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะฮะจะเป็นสีอะไรก็ได้สีเหลืองสีแดงสีน้ำเงินสีเทาสีเขียวแล้วแต่ท่านเลยนะแต่โดยปกติที่เราเห็นบ่อยๆก็คือสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับในส่วนของด้านหน้าเห็นไหมฮะว่า จะมีโปรเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าทำสีโปรโปรด้านหน้าจะเป็นสีน้ำเงินนะคันนี้ลูกค้าก็ต้องการเป็นสีน้ำเงินก็จัดให้เลยคันนี้ลูกค้าต้องการเปิดสามด้าน ด้านนี้เปิดได้นะ ด้านด้านซ้ายด้านขวาเปิดได้แล้วก็ด้านหลังอีกหนึ่งด้านนะครับเป็นสามด้านนะหากใครไม่แจ้งมาเนี่ยผมก็จะทำแค่ด้านเดียวด้านหลังนะข้อดีของการเปิดสามด้านก็คือเราสามารถโหลดสินค้าได้ทั้งซ้ายและขวาและด้านหลังถูกต้องไหมแต่ถ้าบรรทุกสินค้าแบบ หนักๆเลยแล้วไม่ต้องการให้มันแบะข้างหรือเกิดการลืมเปิดปิดอะไรเงี้ยก็ทำเป็นแผงปกติไปเลยครับแผงทึบเขาเรียกว่าแผงปิดตายไปเลยเหมือนรถกระบะทั่วๆไปเลยก็ได้นะตรงนี้แต่ลูกค้าต้องการที่จะโหลดสินค้าลำเลียงของออกจากด้านข้างก็จัดแบบนี้ไปเลยนะครับขนาดความสูงกำลังสวยเห็นไหมว่าเดี๋ยวกล้องแพลนให้ดูนะครับเลยเลยหัวเก๋งมานิดหนึ่งเพราะว่าเหตุผลที่ต้องเลยหัวเก๋งนะฮะอยู่เป็นเพราะว่าเราต้องคาดเหล็กนะฮะเราต้องพาดเหล็กแต่ถ้ามันอยู่ประมาณนี้เมตรห้าสิบเนี่ยมันอันตรายไปนะเวลาเราพาดเหล็กเหล็กอาจจะพุ่งแทงได้นะครับก็เลยต้องทำให้มันเลยไปนิดหนึ่งหากใครต้องการที่จะบรรทุกสินค้าหรือต้องการขอบกระบะให้เข้ากับตัวรถนะขนาดความสูงอยู่ประมาณเมตรห้าสิบนะถึง ตรงเนี้ยเมตรห้าสิบถ้าอันนี้เลยเมตรหกสิบนะ ทำได้ครับแต่ว่าโดยปกติผมก็จะทำประมาณนี้แหละครับเมตรหกสิบเมตรเจ็ดสิบสองเมตรสองเมตรสิบสองเมตรยี่สิบนะครับ แต่บอกลูกค้าทุกท่านนะครับถ้าเราทำกระบะขอบประมาณเมตรหกสิบเมตรเจ็ดสิบเมตรห้าสิบอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ขนาดนี้นะ เราจะไม่มีหมวกนะเห็นไหมเราจะเปลี่ยนหมวกเป็นไฟเห็นไหมฮะ จะได้เป็นไฟสีเขียวๆแบบนี้เลยครับขนาดความสูงประมาณสองเมตรถึงสองเมตรยี่สิบเนี่ยผมจะให้หมวกหมวกลักษณะหมวกแบบนี้นะฮะเป็นตัวอย่างนะแต่ไม่ใช่คันนี้นะฮะคันนี้เดี๋ยวจะทำการส่งมอบให้ลูกค้าที่จังหวัดสุราษฎร์วันนี้แล้วนะก็ใครชอบใครสนใจแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ หก เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ ผมทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะครับช่องนัด isuzu เลยกดติดตามไว้ด้วยนะครับหากท่านสนใจก็สามารถที่จะ ย้อนกลับมาดูได้เลยครับ